พร้อมทักษะ พร้อมทำงานจริง นี่คือ RYTC Skill Hub สองพันยี่สิบหก งานที่เชื่อมการศึกษา สู้กำลังคนสมรรถนะสูง วิทยาลัยเทคนิคระยอง ขอเชิญชวนนักเรียน ผู้ปกครอง สถานประกอบการ และประชาชนทั่วไป เข้าร่วมงาน RYTC Skill Hub สองพันยี่สิบหก ระหว่างวันที่ สิบสองถึงสิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ณ วิทยาลัยเทคนิคระยอง ภายในงาน คุณจะได้พบกับ นวัตกรรมและแนวคิดธุรกิจ เส้นทางสู่การเป็นผู้ประกอบการ การแข่งขัน e-sport การเรียนรู้ทักษะอาชีพแห่งอนาคต เทคนิคการฝึกทักษะอย่างมืออาชีพ แนะแนวการเลือกสาขาที่ใช่ สู่อาชีพที่ชอบ พร้อมบริการซ่อมฟรี เครื่องมือเครื่องใช้ จักรยานยนต์ และรถยนต์ โดยศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชน Fix It Center แล้วพบกันในงาน RYTC Skill Hub สองพันยี่สิบหก พื้นที่ของโอกาส ทักษะ และอนาคต